อยู่หลังพวงมาลัยด้วยหัวใจจดจ่อพลิ้วไปตามลอขอไปตามฝัน ร้อยไม้พันไม้เราย่ำไปทุกอย่างเหนือใต้ออกตกอีสานทะยานไปทุกเส้นทาง เราคือมนุษย์รถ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 สิบล้อคู่ใจหกล้อคู่กายสี่ล้อพาไปสู่จุดหมายปลายทาง นอนปั๊มน้ำมันกินอาหารจานเดียวลาบก้อยข้าวเหนียวลายเที่ยวลายทาง
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
ประเทศไทย ก็เราอยู่ที่หนองค้อจังหวัดชลบุรี คือหูดับเมื่อกี้หนีพ่อ ไปเต้นมาในงานเราก็จะแบบเจอพวกสิ่งรถบรรทุกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นที่ชอบแต่งรถหรือว่าคน ที่รักในการขับรถซิ่ง หรือว่า เป็นคือเอาเป็นว่าทุกคนแบบคือหัวใจแบบสิงจริงๆเดี๋ยวแคทจะพาไปดูว่าเขาเอารถอะไรมาโชว์กันบ้างคือบอกว่าวันนี้ เป็นร้อยคัน เกือบสองร้อยคันด้วย คือตอนนี้นี่คือต้องตะโกนพูดเพราะว่าหนูหูดับไปหมดแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นว่าไม่ให้เสียเวลาก่อนที่หนูจะไม่มีเสียงพูดทำไมต้องตะโกน เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถกันว่าแบบเขาแซ่บแค่ไหนตามมาเลยค่ะ เอาคันไหนก่อนดี คันแรก จอดอยู่คันแรกเลยมาจากสระบุรีค่ะ ด่วนหัวมันให้เดาเลยคันเนี้ยบรรทุกมันสำปะหลัง ชัวร์ เดี๋ยวเดินไปดูรอบๆอันนี้อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้เขาไว้ทำอะไรอ่ะ โอ้พี่โคตรเท่อะ โอเคพอ ก็คันใหญ่มากคันนี้คันที่สอง เขามาด้วยกันคันนี้เหลืองคันนี้เขียว เขาน่าจะมากันเป็นทีมอะค่ะงั้นเดี๋ยวเรา มิตซูบิชิฟูโซ่ค่ะ เดินมาตั้งนานคือแบบมาเจอแบรนด์ของตัวเอง เท่อะคือแทบจะหาไม่เจอเลยนี่เดินมาหลายคันมากคือฟูโซ่เป็นอะไรที่แบบ หายากมากเลยเหรอทำไมไม่ไม่ไม่มีคนมาแต่งรถฟูโซ่บ้างเลยอ่ะ คือแล้วคันนี้แต่งได้โดนใจแคทมากคือว่า ลำโพงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห พี่ยี่สิบกว่าลำโพง สุพรรณบุรี คือตื่นเต้น อ๋อพี่ปิดให้หนูเหรอ จะได้ดูสวยๆใช่ป่ะสวัสดีค่ะ พี่ ฟูโซอันนี้รถของพี่หมดเลยป่ะสองคันนี้ แต่อ๋อเหรอ อ๋อเหรอถ้าสนใจซื้อรถบรรทุกฟูโซก็อย่าลืมนะคะฟูโซที่สุพรรณก็มีพี่รู้ป่ะเนี่ยไม่รู้เลยเหรอ เคยเคยเคยผ่านไปไหมคะเส้นเส้นอู่ทองอ่ะ เคยใช่ไหม ฝากด้วยนะคะเห็นสุพรรณแล้วกรี๊ดเพราะว่าไม่ค่อยเห็นรถสุพรรณมาถึงชลบุรีขนาดนี้ อ้าวก็ติดต่อหนูเนี่ยเจ้าของบอกเลยมาหาน้องแคทน้องแคทบอกว่าคนสุพรรณฟูโซ่กิจเศรษฐีพี่เดี๋ยวตามไปดูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรถสวยมาก ถึงเปียกหนูก็ยอมฮัลโหล โอ้ยพี่มีคนนอนอยู่ พี่เขานอนอยู่
เครื่องเขาก็
เอาไม่ต้อง <laughs> อดุลอะไรแต่งสิบล้อ ทุ่งคอก
คันนี้หลบ
สุพรรณเลยเนี่ยสุพรรณเลยรู้เลยแล้วนี่เขาทำอะไรนี่มีลำโพงเปิดมาอีกเขาเก็บกันยังไงอะพี่ อ๋อเขาก็ถอดออกอ๋อนี่คือติดเฉพาะเป็นอุปกรณ์เสริมเพื่อจะไม่ให้รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาเวลาวันไหนอยากจะทำเป็นลำโพงก็ เอายกขึ้นมาเสียบกับแผงข้างรถ แล้วพี่มาดู เครื่อง เครื่องนี่แบบ มีโครเมียมว่ะ
มันเครื่องอะไรเนี่ยปกติมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่
คือโครเมียม ใช่เครื่องมันต้องมันอยู่ตรงนี้หรอพี่แล้วคือแบบ เขาเขาโชว์ความความเป็นแบบ เครื่องจริงๆอะ ขนาดคนขายรถเองยังยังไม่ค่อยเข้าใจเลยแต่เปลือยอย่างนี้ก็สวยแต่ว่า แต่ว่าพี่เขาคงต้องดูแลเต็มที่นี่กริปเลยมากโอ้โห พี่เอาจริงดิพี่มีเครื่องปั่นไฟเองด้วยอะ โอเครถรถก็ยังมีสวยๆอีกมากมายอีกหลายคันมากแต่ว่าแคทคงไปรีวิวไม่ไหวเพราะไม่งั้นเนี่ย จะไม่จบสักทีเพราะว่าหนูจะหยุดทุกคัน เพราะว่าแบบเห็นแล้วมันใจละลายอ่ะพี่แบบว่า รถทุกคันคือเขาแบบแต่งเยอะจริงๆ คันนี้คันนี้คันนี้ ก็ทำทำยังไงอ่ะที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้ โอ้ โคตรเท่อะ ไอ้โอ้ โอ้ฟูโซ่ อย่ากรีดกรีดอีกแล้วนานๆทีเดินมาเจอเห็นไหมว่าเดินมาต้องนาน เอ อาร์ ก็มาเจอฟูโซ ฟูโซ Hello Sasha do you like to decorate something like this เดี๋ยวจะโดนมีแอบอ้างชื่อ นี่ฟูโซอันนี้รุ่นแบบเทอร์โบหกสองเจ็ด รุ่นเก่ามากแต่ก็แบบ มีความ คือยังรักอ่ะก็ไม่ก็จะไม่ยอมทิ้งรถคันนี้ไปให้ได้คือแบบว่าแต่งเต็มที่มาก นี่ครึ่งเดียวเดินมาเจอฟูโซกี่คันถามหน่อยนับได้พี่พี่ขับรถฟูโซเหรอใช้ดีใช่ปะ พี่พูดในกล้องเลยใช้ดีจริงๆ ใช้ดีใช่ปะนี่ใช้ใช้มานานยังคะ
ใช้ตั้งแต่ขับตั้งแต่รุ่นพ่อเลยครับ
จริงเหรอแล้วพี่ก็ยังคงใช้อยู่
ครับใช้ต่อ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะใช้ฟูโซใช่ไหมไม่คิดจะเปลี่ยนใจเพราะรักฟูโซมาก ตื่นเต้นเจอฟูโซอีกแล้วพี่ เศรษฐีเรือทองอันนี้รู้เลย สิทธิ์ฟูโซพี่ใครขับฟูโซอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหพี่ หนูหนูหนูกำลังถ่ายทำอยู่หนูมาจากฟูโซกิจเศรษฐี เคยเคยได้ยินเปล่า ไม่ได้ยินก็ได้ยินวันนี้นะแล้วหนูจะเอาของพี่ไปลงด้วย อันนี้คือพี่เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนเนี่ยนะไม่นี่สิจะอายทำไมเออยืดยืดไว้เราขับฟูโซเราต้อง เต็มที่ทำไมพี่ถึงชอบฟูโซ
ก็พ่อพ่อผมใช้มาก่อนแล้ว
ตอบดีๆนะตอบดีๆ
แล้วพอมาถึงรุ่นลูกก็ได้ตาม
เออ ไอ้นี่ฟูโซหนูด้วยนะยังไงก็ฝากยังไงเราก็เป็น family เดียวกันแล้วไหนๆมันก็ไปไปมาๆแต่ว่ามันดีจริงๆแล้วก็อยากให้คนแบบว่าลองมาแต่งฟูโซ ก็ยังไงก็ฝากแต่งไปเลยเยอะๆขอโชว์อย่าขอรูปไปโชว์หน่อยนะอย่างเงี้ยแหละพี่พอแบบว่าฟูโซนี่คือต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงคือรักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนใจเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้อง ทำให้คนรู้ว่าเรามาจากฟูโซสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รู้จักหนูได้ไงอ่ะพี่ เป็นแฟนคลับเหรออ๋อขอบคุณค่ะ <laughs> ก็เดินมาถึง บูธฟูโซของเราแล้วเป็นบูธที่เราจะมาทำการปิดกันสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้มาร่วมงานกับชมรมสิงห์รถบรรทุกหัวใจศิลป์ ที่ชลบุรีเราก็ฟูโซของเราก็เหมือนเดิมค่ะก็มาเป็นสปอนเซอร์มาเอารถมาโชว์ด้วยในงานนี้นะคะแล้วก็วันนี้เรานำรถมาทั้งหมดสี่คันโดยที่สามคันเนี่ยมีเจ้าของแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปส่งลูกค้าต่อสามคันที่ว่านี้ก็คือรถโม่สีแดงข้างหลังแพทนี่เอง เป็นรถโม่สองร้อยแปดสิบแรงม้า ลูกค้าซื้อหกคันแต่วันนี้ส่งสามคันก่อนแล้วก็เลยเอาของเขามาโชว์ในงานด้วยก็ก็เหมือนเดิมค่ะเขาจะถูกจะแพงก็เน้นสีแดงเอาไว้ก่อนทุกคันก็จะเพ้นสีแดงพอเพ้นมาปุ๊บโอ้โหดุมากดูดุจริงแล้วก็ แต่ถือว่าแซ่บอะเพราะเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีสีแดงที่ไหนแซ่บเท่าลูกค้าคันนี้ และอีกคันหนึ่งของเราก็เป็นตัวเด็ดที่เราเอามาโชว์เป็น เอฟ แซด หัวลาก โดยที่คันนี้เนี่ยมี แอร์ไฟฟ้าที่เรามาเปิดตัวครั้งแรกในงานนี้ แอร์ไฟฟ้าคืออะไรอ่ะงง งงแน่นอนเพราะว่า เราไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน มาที่ชมรมที่นี่มางานแห่งนี้เราก็เลยนำมาเปิดตัวซะ ในงานเนี่ยเราก็มีติดแอร์โชว์ด้วย แอร์ดียังไงก็คือเวลาพี่ดับเครื่องปุ๊บ แอร์ยังใช้ได้อยู่ยังเย็นอยู่ แล้วก็สามารถ ใช้ ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง หมายความว่าพี่สามารถพี่สิงห์รถบรรทุกเนี่ยสามารถจอดรถบรรทุก แล้วก็สามารถที่จะแบบ อยู่พักแอร์เย็นๆ ตอนเวลาเราพักรถได้แบบนอนสบายเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่อง โลกร้อนสตาร์ทเครื่องหรือน้ำมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยเราสตาร์ทรถอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คันนี้เนี่ยเป็นแอร์ไฟฟ้า ตามเลยประหยัดพลังงานลดโลกร้อนใช้งานได้ถึง เจ็ด ชั่วโมง มีอะไรอีก เจ้านายไม่ด่าคอนเซปต์ของเขา เจ้านายไม่ด่าไม่ต้องติดเครื่องยนต์ปลอดภัยนอนสบาย เจ้านาย happy ประหยัดแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมาทดสอบเลยค่ะ ที่ฟูโซ่กิจเศรษฐีของเรานี่เอง ลองสัมผัสดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนแล้วในความเป็นแบบ ฟูโซ่กิจเศรษฐีโฉมใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวนี้เขาต้องทำแบบนี้กันแล้ว โลกสวยค่ะด้วยกิจเศรษฐียังไงสำหรับวันนี้ แคทก็ต้องขอปิด วิดีโออันนี้ ซึ่งแคทคิดว่ามันยาวมากๆ เพราะว่ารถพวกพี่มาเป็นร้อยร้อยคัน เกือบ สองร้อย คันเลย แล้วก็ทุกคันคือไม่ถ่ายไม่ได้จริงๆ แล้วก็ขอขอบคุณ ชมรมสิงห์รถบรรทุกหัวใจศิลป์ที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มาร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็เรารู้สึกประทับใจ แล้วก็ยังไงก็ฝากพี่ๆสิงห์รถบรรทุก ให้ฟูโซ่กิจเศรษฐีไว้ในดวงใจด้วยนะคะ แล้วเราก็จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แล้วก็ อยู่ในวงการรถบรรทุกในสายเลือด แล้วก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดต่อๆไป ยังไงก็วันนี้แคทขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อยู่หลังพวงมาลัยด้วยหัวใจจดจ่อพลิ้วไปตามลอขอไปตามฝัน ร้อยไม้พันไม้เราย่ำไปทุกย่านเหนือใต้ออกตกอีสานทะยานไปทุกเส้นทาง